ขึ้นชื่อว่างู เพื่อนๆหลายคนคงนึกถึงอสรพิษเขี้ยวยาวที่มีความสามารถในการเขมือบเหยื่อ เพราะว่าขากรรไกรทั้งบนและล่างของงูนั้นมันสามารถขยับเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ จึงทำให้งูสามารถอ้าปากกว้าง หรือทำให้มันสามารถกินอะไรก็ได้ที่มันใหญ่กว่าตัว ใหญ่กว่าปาก และนั่นจึงทำให้เราสามารถเห็นงูกินอะไรที่มันใหญ่กว่าตัวอยู่บ่อยๆแต่มันก็มีงูหลายๆตัวที่ดันไม่เจียมตัว กินอะไรที่มันใหญ่บึ้มเข้าไป สุดท้ายตุย แม่ว่าแต่น้องๆเหล่านั้นกินอะไรเข้าไปบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่ากับ 9 สิ่งแปลกๆที่งูเขมือบกิน เกินกำลังจนซวยซะเอง ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ SPY ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย อันดับที่ 9 งูหลามยักษ์เขมือบหมูเป็นๆแต่อาหารไม่ย่อย ดูเหมือนว่าปัญหาอาหารไม่ย่อยจะไม่ได้เป็นแค่มนุษย์ซะแล้ว เมื่อนายนิวแม็กดูเกลชาวออสเตรเลียกำลังหาเห็ดเพื่อนำไปประกอบอาหารอยู่นั้น เขาพบกับงูยักษ์ขนาด 4 เมตรครึ่งกำลังนอนตายอยู่ และท้องก็ป่องๆอยู่อย่างนั้น เขาคิดว่ามันคงกินอะไรไปสักอย่างแน่ๆที่มันใหญ่มากๆ หลังจากนั้นผู้เชี่ยวชาญได้ตอบว่าจริงๆแล้วงูตัวนี้มันกลืนลูกหมูไปนั่นเอง แต่เจ้ากรรมอาหารดันไม่ย่อย จนทำให้น้องตุยไปซะอย่างนั้นเลยแหละ อันดับที่ 8 งูตาเบอร์เผลอเขมือบผ้าห่มไฟฟ้า โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่องูตัวหนึ่งพยายามที่จะเขมือบกระต่าย แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มันดันเขมือบเอาผ้าห่มไฟฟ้าไปซะดื้อๆอย่างนั้น ทำให้สัตวแพทย์ต้องรีบผ่าตัดเพื่อช่วยเหลือเจ้างูตัวนี้อย่างเร่งด่วน โดยเจ้าของผ้าห่มกล่าวว่ามันเขมือบเอาผ้าห่ม โดยเดิมทีผ้าห่มไฟฟ้าอันนี้ใช้เพื่อให้ความอบอุ่นแก่กระต่ายที่อยู่ในกรงแต่งูตาถั่วตัวนี้ดันพลาดเขมือบเอาผ้าห่มไปแทนนั่นเอง แม่ซวยแล้วสินะ อันดับที่ 7 งูหม่ำตะขาบแต่โดนกัดจนท้องแตกตาย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศมาซิโดเนีย เจ้างูที่น่าสงสารตัวนี้ยังอ่อนประสบการณ์สำหรับโลกอันโหดร้ายใบนี้ไปสักหน่อย เมื่อลูกงูยังโตไม่เต็มวัยดันเขมือบเอาตะขาบที่ยาวกว่า 5 เซนติเมตรเข้าไปแบบนั้น ผลสุดท้ายโดนตะขาบแทะท้องจนตัวตายในที่สุด แม่จะสงสารอะไรก่อนเนี่ย อันดับที่ 6 งูเขมือบกวางทั้งเป็นเป็นอาหารมื้อสุดท้ายของชีวิต เมื่อเดือนตุลาคมปี 2554 เจ้าหน้าที่ทรัพยากรน้ำในรัฐฟลอริดา พบซากงูขนาด 5 เมตรนอนตายอยู่กลางถนน ณ อุทยานแห่งชาติเอเวอร์เกล ก่อนจะผ่าตัดเอาซากกวางตัวเต็มวัยเพศเมียที่มีน้ำหนักกว่า 35 กิโลกรัมออกมา โดยไม่ต้องสงสัยว่าทำไมงูตัวนี้ถึงตาย แม่เรียกได้ว่าขากรรไกรของงูเนี่ยมันสุดยอดจริงๆ กวางตัวใหญ่แค่ไหน น้องก็คือเขมือบเข้าไปได้ทั้งเป็น สุดท้ายไม่รอด อันดับที่ 5 งูหลามยักษ์ตายเพราะกินแมว แม่เรื่องนี้มันช่างน่าสะเทือนขวัญสะเทือนใจสำหรับทาสแมวสักหน่อย แต่ไอ้หลามตัวนี้เขมือบแมวทั้งเป็น เป็นอาหารมื้อเย็นและมื้อสุดท้ายของมัน ซึ่งงูตัวนี้ก็ตายคาสนามหญ้าของเจ้าของแมว ซึ่งเจ้าของแมวมาพบซากงูตัวนี้ตอนที่มันเริ่มส่งกลิ่นเหม็น และซากศพของแมวตัวเองที่โผล่อยู่ในท้องของงู แม่น่าสงสารเจ้าเหมียวและเจ้าของเจ้าเหมียวจริงๆ อันดับที่ 4 งูหลามยักษ์ต่อสู้กันเองสุดท้ายกินกันเองไปซะอย่างนั้น เมื่องูมี2ตัว แต่เหยื่อมีเพียง1ตัวเท่านั้น ผลที่ออกมาได้นั่นก็คือต่อสู้เพื่อแย่งเหยื่อกัน แต่ผลสุดท้าย งูตัวที่ชนะกลับเมินเหยื่อ แล้วเลือกที่จะกินเพื่อนร่วมสายพันธุ์กันซะเอง ก็จะเขมือบลงท้องได้หมดก็ใช้เวลาไปซะนาน เพราะลำตัวเนี่ยมันก็ยาวๆพอๆกัน แม่ไม่รู้คิดยังไง งูกับงูมากินกันเองนะเนี่ย อันดับที่ 3 งูหลามยักษ์เขมือบไอ้เข้จนท้องแตก โดยงูตัวนี้เป็นงูหลามพม่าที่มีความยาวกว่า 4 เมตร ถูกพบเป็นซากที่ไร้หัว หลังจากพยายามเขมือบเอาจระเข้น้ำจืดขนาด 2 เมตร ลงท้องทำให้ตัวของมันแตกออกเป็น2ท่อน โดยมีศพจระเข้โผล่ออกมาด้วย แต่ทว่าเจ้างูตัวนี้ไม่รู้คิดอะไรอยู่ ถึงได้กินจระเข้ตัวใหญ่ยักษ์เข้าไปซะอย่างนั้น อันดับที่ 2 งูหลามตุยอนาถเพราะกินเม่นทั้งตัว แม่ไม่รู้ไปหิวหน้ามืดมาจากไหน เพราะว่างูหลามตัวนี้ถึงได้เขมือบเอาเม่นที่มีน้ำหนักกว่า 14 กิโลกรัมลงท้องไปซะดื้อๆแบบนี้ ผลที่ออกมาก็น่าจะรู้กันดีว่าหนามแหลมๆคมๆของเม่นเนี่ยมันทิ่มแทงท้องและอวัยวะข้างในงูเละไปหมด งานนี้ไม่รู้จะสงสารใครดี งูหรือเม่น เพราะว่าตายทั้งคู่ อันดับที่ 1 งูหลามเขมือบแกะที่ตั้งท้อง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศมาเลเซียในปี 2549 เมื่อเจ้างูหลามตัวยักษ์ขนาด 5.5 เมตรตัวหนึ่ง นึกอะไรอยู่ไม่รู้ถึงอยากจะกินแกะตัวนี้เป็นอาหารเย็น แถมเป็นแกะที่กำลังตั้งท้องลูกน้อยอยู่ด้วยแต่ก็น่าเศร้าหลังจากที่มันเขมือบแกะลงไปทั้งตัวกลับพบว่ามันเลื้อยไปไหนไม่ไหวเพราะว่ามันอิ่มเกินอิ่มมากและแกะก็หนักมากๆและเมื่อมันไปไหนไม่ไหวณตอนนั้นชาวเมืองก็ได้เรียกกู้ภัยเพื่อมากู้ชีวิตของเจ้างูตัวนี้เพราะว่ามันนอนแน่นิ่งอยู่บนถนนนานมากๆเมื่อเผชิญกับความเครียดในช่วงที่มีเจ้าหน้าที่พยายามมาจัดการมันก็เลยคลายเหยื่อชิ้นโตออกมาในที่สุดแม่ไม่รู้เขมือบเข้าไปได้ยังไงตัวใหญ่ขนาดนี้ เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบใจกันนะ อย่างไรก็ตามเป็นกำลังใจให้ SPY ทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์และคอมเมนต์ด้วยล่ะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ